ห้า แนวคิดคำสอนของเนลสัน แมนเดลา แรงบันดาลใจจากผู้นำแห่งเสรีภาพและความยุติธรรม เนลสัน แมนเดลา หรือเนลสัน มันเดลา คือหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เขาไม่เพียงเป็นผู้นำทางการเมือง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความเข้มแข็ง และการให้อภัย แมนเดลาถูกจองจำกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีในเรือนจำ เพราะการต่อสู้กับระบบการแบ่งแยกสีผิว หรืออพาร์ไทด์ของแอฟริกาใต้ แต่เมื่อออกจากคุก เขาไม่ได้ใช้ความโกรธแค้นตอบโต้ หากกลับเลือกทางแห่งความปรองดอง และความรักมนุษย์ สิ่งที่ทำให้โลกจดจำแมนเดลามากที่สุด ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเสรีของแอฟริกาใต้ แต่เป็นเพราะคำสอนและแนวคิดที่เขาฝากไว้ ซึ่งสามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันของทุกคนได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน คนทำงาน ผู้นำองค์กร หรือเพียงแค่คนที่อยากพัฒนาตนเอง ต่อไปนี้คือ ห้า แนวคิดคำสอนอันทรงพลังของเนลสัน แมนเดลา พร้อมการขยายความและบทเรียนที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง หนึ่ง การให้อภัยคือพลังที่แท้จริง เรื่องราวจากชีวิตแมนเดลา แมนเดลาใช้ชีวิตในคุกยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ท่ามกลางความยากลำบากและการถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แต่เมื่อเขาได้รับอิสรภาพ สิ่งแรกที่ผู้คนคาดหวังคือการล้างแค้นและการเอาคืนต่อผู้ที่ทำให้ชีวิตเขาพังทลาย ทว่ามันกลับตรงกันข้าม เขากล่าวว่า เมื่อฉันเดินออกจากประตูสู่เสรีภาพ หากฉันยังคงเก็บความขมขื่นไว้ในใจ ฉันก็ยังติดคุกอยู่ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับความผิดหรือหลงลืมมัน แต่คือการปลดปล่อยจิตใจจากความเกลียดชัง การให้อภัยคือการคืนอิสรภาพให้ตัวเอง ไม่ใช่เพียงการปลดปล่อยผู้อื่น ในที่ทำงาน หากเพื่อนร่วมงานทำผิดพลาดจนกระทบเรา การให้อภัยไม่เพียงช่วยให้บรรยากาศดีขึ้น แต่ยังสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ในครอบครัว การให้อภัยคือสะพานที่เชื่อมรอยร้าวให้กลับมาแน่นแฟ้น ในชีวิตส่วนตัว การให้อภัยตัวเองก็สำคัญ เพราะเราทุกคนย่อมทำผิดพลาด การเรียนรู้และให้อภัยตัวเองทำให้ก้าวต่อไปได้ ข้อคิดสำคัญ การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังของผู้ที่เข้มแข็งที่สุด สอง ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการก้าวข้ามความกลัวนั้น เรื่องราวจากชีวิตแมนเดลา แมนเดลาไม่ใช่คนที่เกิดมาไร้ความกลัว เขาเองก็ยอมรับว่าเคยหวาดหวั่นต่อการจับกุม การสูญเสียครอบครัว และแม้กระทั่งความตาย แต่เขาเลือกที่จะเผชิญหน้าและก้าวข้ามมันไป เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญไม่ใช่การขาดความกลัว แต่คือการเอาชนะความกลัวนั้น ทุกคนมีความกลัวในชีวิต กลัวล้มเหลว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่กำหนดชีวิตเราคือการเลือกว่า จะปล่อยให้ความกลัวหยุดเราไว้ หรือจะใช้ความกล้าหาญก้าวไปข้างหน้า หากคุณกลัวการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ความกล้าคือการก้าวแรกแม้ยังไม่รู้ผลลัพธ์ หากคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะ ความกล้าคือการขึ้นไปยืน แม้หัวใจจะเต้นแรง หากคุณกลัวการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ความกล้าคือการลองเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อคิดสำคัญ ความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ทำให้เราเติบโตคือการเผชิญหน้าและก้าวข้ามมันไป สาม เสรีภาพที่แท้จริงคือเสรีภาพของทุกคน เรื่องราวจากชีวิตแมนเดลา แมนเดลาต่อสู้เพื่อเสรีภาพของชาวผิวดำในแอฟริกาใต้ แต่เขาไม่เคยมองว่าเสรีภาพนั้นเป็นของเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เขากล่าวว่า ฉันไม่ได้เป็นอิสระตราบใดที่ใครบางคนยังคงถูกกดขี่ สำหรับเขา เสรีภาพไม่สมบูรณ์ หากยังมีใครถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม ไม่ว่าโดยสีผิว เชื้อชาติ หรือศาสนา ในสังคมปัจจุบัน แม้เราจะไม่ได้ต่อสู้กับระบบแบ่งแยกสีผิว แต่เรายังต้องเผชิญความไม่เท่าเทียมในรูปแบบต่างๆ เช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความไม่เสมอภาคทางเพศ หรือการกีดกันทางความคิด ในที่ทำงาน เสรีภาพคือการที่ทุกคนมีโอกาสแสดงออกโดยไม่ถูกกีดกัน ในสังคม เสรีภาพคือการเคารพสิทธิ์ของเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าต่างศาสนา ความเชื่อ หรือฐานะ ในครอบครัว เสรีภาพคือการให้คนที่เรารักได้เลือกเส้นทางชีวิตของตนเอง ข้อคิดสำคัญ เสรีภาพแท้จริงไม่ได้อยู่ที่เรามีอิสระเพียงลำพัง แต่อยู่ที่ทุกคนรอบตัวเราได้รับอิสระอย่างเท่าเทียม สี่ การศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เรื่องราวจากชีวิตแมนเดลา แมนเดลาเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมใหม่ เขากล่าวว่า การศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่คุณสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนโลกได้ เขาเห็นว่าความรู้คือวิธีการที่ทำให้คนหลุดพ้นจากความยากจน ความไม่รู้และการถูกกดขี่ การศึกษาไม่ได้หมายถึงเพียงการเรียนในห้องเรียน แต่คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฝึกทักษะใหม่ หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ การศึกษาเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ รายได้ หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ การศึกษาเพิ่มความเข้าใจในสังคม ทำให้เรามีวิจารณญาณและไม่ถูกชักจูงโดยง่าย การศึกษาเป็นการลงทุนระยะยาวที่ไม่มีวันสูญเปล่า เพราะความรู้ติดตัวเราไปตลอดชีวิต ข้อคิดสำคัญ หากคุณอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จงเริ่มจากการเรียนรู้ หากคุณอยากเปลี่ยนโลก จงช่วยให้ผู้อื่นได้เข้าถึงการศึกษา ห้า ผู้นำที่แท้จริงคือผู้รับใช้ผู้อื่น เรื่องราวจากชีวิตแมนเดลา แม้เขาจะเป็นประธานาธิบดี แต่เขาไม่เคยถือว่าตำแหน่งนั้นเป็นเกียรติส่วนตัว เขามองว่ามันคือภาระหน้าที่ในการรับใช้ประชาชน เขาเปรียบผู้นำว่าเป็นเหมือนคนเลี้ยงแกะ ที่อยู่เบื้องหลังให้ฝูงแกะเดินนำหน้า และก้าวขึ้นมาข้างหน้า เมื่อฝูงต้องการการปกป้อง การเป็นผู้นำไม่ได้หมายถึงมีอำนาจเหนือผู้อื่น แต่คือการรับผิดชอบและเสียสละเพื่อส่วนรวม ในครอบครัว ผู้นำคือผู้ที่ดูแลและปกป้องสมาชิก ไม่ใช่ผู้ที่ใช้อำนาจ ในที่ทำงาน ผู้นำคือผู้ที่สนับสนุนทีม และยกย่องความสำเร็จของผู้อื่น ในสังคม ผู้นำคือผู้ที่เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มาก ข้อคิดสำคัญ ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่อยู่เหนือคนอื่น แต่คือผู้ที่อยู่เพื่อคนอื่น คำสอนของเนลสัน แมนเดลาคือบทเรียนชีวิตที่ข้ามกาลเวลาและพรมแดน หนึ่ง การให้อภัยคือพลังแห่งการปลดปล่อย สอง ความกล้าหาญคือการก้าวข้ามความกลัว สาม เสรีภาพที่แท้จริงคือเสรีภาพของทุกคน สี่ การศึกษาเป็นอาวุธทรงพลังที่สุด ห้า. ผู้นำที่แท้จริงคือผู้รับใช้ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ทำให้โลกจดจำแมนเดลาในฐานะไม่เพียงผู้นำการเมือง แต่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและมนุษยธรรม หากเรานำคำสอนเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่สงบสุข เท่าเทียม และเปี่ยมด้วยความหวังได้